จนกระทั่งถึงวันนี้ที่เขาจะให้มาเจิม รายการนี้นะครับ <laughs> ปล่อยปล่อยหนังสือก็หวังว่าจะมีคนรุ่นใหม่สักคนหนึ่งหรือว่าคนที่มาในงานนี้ได้บรรยากาศ ที่จะหยิบหนังสือไปสักเล่มหนึ่ง ไม่ทราบว่าเขาให้หยิบได้กี่เล่มนะ ห้าเล่มคนละห้าเล่มนะครับหมายตาไว้นะ หนังสือห้าเล่มนี้อาจจะเปลี่ยนชีวิตคุณ นะอาจจะเอ่อเอ่อเอ่อ จะเป็นอะไรก็แล้วแต่เถอะนะครับเพราะฉะนั้นไอการอ่านในความหมายที่ที่ ผมเข้าใจเนี่ยมันเป็นสิทธิขั้นพื้นฐานของความเป็นมนุษย์ นะฮะมันเป็นเสรีภาพขั้นพื้นฐานของมนุษย์แล้วการอ่านเนี่ยคุณอ่านในใจคุณมีสิทธิ์เต็มเปี่ยมคุณมีสิทธิ์โดยสมบูรณ์ที่จะอ่านอะไรก็ได้โดยเฉพาะอะไรก็ตามที่เขาห้ามห้ามไว้นะอ่านเข้าไปเถอะ นะฮะเพราะว่าเพราะว่ามันเป็นสิทธิขั้นพื้นฐานของเราที่จะได้รู้ว่าอะไรคือสิ่งที่เขาห้าม แล้วเท่าที่ผ่านมาในสภาพของสังคม ของเราเองเนี่ยนะครับจุดเริ่มต้น ถ้าใครอ่านประวัติวรรณกรรมไทยตั้งแต่ยุคบุกเบิกนะครับผมเล่าย้อนหลังบางทีหลายท่านอาจจะไม่มีข้อมูลเรื่องนี้ จุดเริ่มต้น ของการที่ก่อเกิดการเขียนที่เราเรียกว่า prose narrative เนี่ยคือคือ prose narrative นี่ก็คือร้อยแก้วแนวใหม่ก็คือการเขียนในลักษณะของการ การเขียนงาน งานร้อยแก้วนะซึ่งมันจะเป็นต้นกำเนิดของการเขียน รายงานข่าวการเขียนเรื่องสั้นการเขียน นวนิยายการเขียนสารคดีนี่คือ prose narrative มันแตกต่างจากไอ้การเขียนในลักษณะของ ของ verse นะฮะ และจุดเริ่มต้นเนี่ย เราก็ยกให้ตั้งแต่ปี สองพันสามร้อยแปดสิบเจ็ด คือหนังสือบางกอกรีคอร์เดอร์ของหมอบัตเล่นะฮะที่หมอบัตเล่ที่คนไทยเรียกว่าปลัดเลเนี่ยนะครับว่าเป็นจุดเริ่มต้นที่ทำให้เกิดการ การคิดการเขียนในลักษณะที่เป็น prose narrative นะฮะเพราะภาษาหนังสือพิมพ์นั้นมันเป็นภาษาที่จะต้องฉับไวแล้วจุดเริ่มต้นของบางกอกรีคอร์เดอร์เนี่ย ชื่อเต็มของมันคือหนังสือจดหมายเหตุบางกอกรีคอร์เดอร์ นะฮะ หมอบัตเล่เป็นคนเริ่มต้นแล้วหลังจากนั้นเนี่ยเราก็มี หนังสือที่ บรรดาปัญญาชนสยามในยุคนั้นทำมาโดยได้อิทธิพล จากความบันดาลใจที่มาจาก การเข้ามาจัดทำ หนังสือของหมอบัตเล่นะฮะ เราก็มีหนังสือ ของคณะสยามหนุ่ม สองพันสี่ร้อยสิบเจ็ด คือหนังสือดรุโณวาท นะฮะแล้วต่อมา สองพันสี่ร้อยยี่สิบเจ็ด คือหนังสือวชิริยาน วิชริยานวิเศษนะฮะหนังสือแต่ก่อนนี้เราเข้าใจคิดว่าหนังสือเรื่องหนังสือวชิริยานที่มัน ที่ ที่ บอกกันว่ามันเป็นจุดเริ่มต้นของเรื่องสั้นไทยเรื่องแรกเรื่องสนุกนึกเนี่ยนะครับ แต่เอกสารชั้นต้นมันบอกว่ามันมีมาก่อนหน้านั้นสิบปีแล้วคือหนังสือดารุโนวาทลายปัก นะฮะของคณะสยามหนุ่มซึ่งก็มีหลายๆคนที่รวมอยู่ใน คือคือเป็นคณะคือเป็นปัญญาชนในรุ่นนั้นนะครับเป็นเป็นคนที่มีความคิดก้าวหน้าและก็เริ่มงานทางด้านการทำหนังสือการเขียนหนังสือ เอ่อ เรื่องสั้นไทยยุคแรกๆที่เกิดขึ้นในหนังสือดรุโณวาทคือเรื่อง ผมมันมีหลายเรื่องแต่ผมยกให้กับเรื่องชายหาปลาทั้งสี่กับอีกเรื่องหนึ่งคือเรื่องในจิตกับในใจสนทนากัน เกิดขึ้นเมื่อปี สองพันสี่ร้อยสิบเจ็ด คุณบวกลบกันก็แล้วกันว่ามันประมาณ กี่ปีนะฮะประมาณหนึ่งร้อยสามสิบกว่าปีหนึ่งร้อยห้าสิบปีอะไรแบบนี้นะฮะหนังสือเรื่องในจิตในใจสนทนาการผู้เขียนนั้นไม่ได้ลงชื่อแต่ก็เข้าใจว่า คือคือนายพรบุญนาคซึ่งมีราช ซึ่งมียศในสมัยต่อมาว่า เจ้าพญาภาสกรวงศ์ นายพรบุญนาคเนี่ยนะครับซึ่งสำหรับผมผมคิดว่า น่าจะเป็นเขาคนนี้แหละที่เป็นนักเขียนยุคแรกรุ่นแรกหรืออาจจะเป็นเรื่องแรกก็ได้ผมให้เครดิตกับเรื่องในจิตในใจสนทนากัน ในจิตในใจสนทนากันเมื่อปี สองพันสี่ร้อยสิบเจ็ด เนี่ย เมื่อตีพิมพ์ออกมาแล้วเนี่ยก็โดน คณะข้าราชการผู้ใหญ่ บอกว่าเป็นเรื่องที่คือมีปัญหากับทางทางทางอำนาจรัฐตอนนั้นนะฮะเพราะตอนนั้นก็ต้องถือว่า เจ้าพญามหาสุริยวงศ์เป็น วังหน้าเป็นเป็นผู้สำเร็จราชการนะฮะก็มีการขัดแย้งกันในทางอำนาจนั่นแหละแต่มันสะท้อนให้เห็นว่าเรื่องสั้นเรื่องแรกของไทยเนี่ยในจิตในใจสนทนากันเนี่ยก็ถูกเบรกไว้ว่า ใช้ภาษาสมัยนี้ก็คือคล้ายๆว่ายุยงทำให้เกิดความแตกแยกบ่อนทำลายหรืออะไรก็แล้วแต่เพราะว่าเรื่องสั้นไทยเรื่องแรกหรือยุคแรกที่ชื่อในจิตในใจสนทนากันที่ผมคิดว่าเป็นงานเขียนของนายพรบุญนาคเนี่ยนะครับซึ่งถือได้ว่าเป็นนักเขียนไทยคนแรกที่เขียนงานเรื่องสั้น นะฮะ คู่กับอีกคนหนึ่งคือกรมพิชิตปรีชากรที่เขียนเรื่องสนุกนึกนะฮะก็คือกลุ่มเดียวกันซึ่งสมัยนั้นเขาเรียกว่ากลุ่มสยามหนุ่ม ในจิตกับในใจสนทนากันนะมีเนื้อหาในลักษณะร้อยแก้วแนวใหม่ที่พูดถึงปัญหาสังคมไทยสมัยนั้นพูดถึงปัญหาอะไรบ้างพูดถึงเรื่องขุนนาง ขุนนางคอร์รัปชัน พูดถึงเรื่องพระทุศีลนะคือในจิตกับในใจนี่เป็นมหาดเล็ก เอ่อเฝ้าประตูวัง แล้วก็สนทนากันวิจารณ์พระวิจารณ์ขุนนาง นะฮะไปอ่านได้เพราะผมเคยเอาเอกสารชั้นต้นอันนี้มาตีพิมพ์ใน หนังสือบานไม่รู้โรยนะฮะเรื่องสั้นไทยเรื่องแรกของเราวิจารณ์สังคม นะฮะวิจารณ์สังคมคือวิจารณ์ขุนนางวิจารณ์ว่าพระเนี่ยไม่ทำ เอ่อเอ่อเป็นพระที่ใช้ไม่ได้ว่างั้นเถอะคือวิจารณ์ในลักษณะที่ เขาเรียกว่าไงเป็น critical นะฮะเป็น social critical นะฮะเป็นงานวิจารณ์สังคมเรื่องสั้นไทยยุคแรกเนี่ย กระดูกของมันแข็งมากนะฮะเพราะว่าเป็นเรื่องสั้นที่วิจารณ์สังคม นะฮะ ซึ่งผมบอกว่ามันเป็นเป็นเป็นคล้ายๆเป็นเป็น critical เอ่อ realism นะฮะเพราะมันเขียนในลักษณะที่เป็นแนวสมจริงและก็วิจารณ์สังคม นะนี่เรื่องสั้นไทยเรื่องแรก ที่อีกอันหนึ่งที่ผมให้เครดิตก็คือเรื่องชายหาปลาทั้งสี่ ชายหาปลาทั้งสี่นี่ก็คือ เอ่อเป็นงานเขียนในลักษณะที่เป็นผมเรียกว่าเป็น magical realism คือเอานิทานเพลงนิทานพื้นบ้านมาเขียน ถ้าพูด ถ้าพูดแล้วนี่ทุกคนอาจจะยังจำได้สมัยเด็กเนี่ยแม่ก็เล่าให้ผมฟังเรื่อง ชายชายทั้งสี่เนี่ยคือ ขี้มูกมากก้นแหลมสามมือปาล์มพอจะจำได้ใช่ไหมครับเนี่ยเป็นนิทานพื้นบ้านของไทย แล้วก็เอามาเขียนในลักษณะที่เป็น magical ก็คือเอ่อเป็น magical ในลักษณะที่ว่าคนทั้งสามนี่มันไม่สมจริงนะ หูกลาง ก็บอกว่าเขาเนี่ยหูเนี่ยทำให้เรือมันแล่นออกไปเพื่อไปจับปลานะฮะ สามมือปาล์มก็บอกเขาต่างหาก นะมีสามมือเพราะฉะนั้นจับปลาได้มาก นะคนแหลมเนี่ยทำอะไรเห็นเขาทะเลาะกันก็เลยเจาะเรือนะขี้มูกมากก็เลย นะคือคือเป็นเรื่องเป็นเรื่องในลักษณะ ที่ผมคิดว่ามันเป็น magical แต่เป็น magical ที่มีนัยยะบางอย่างนะฮะเรื่องนี้ไม่มีปัญหากับทางการ นะในจิตกับในใจสนทนากันมีปัญหากับทางการเพราะว่าไปวิจารณ์ขุนนางไปวิจารณ์พระ ผมไม่ทราบว่าวิจารณ์เจ้าด้วยหรือเปล่า นะ ก็ ก็สะท้อนให้เห็นถึงเรื่องสั้นไทยยุคแรกว่ามันให้ความสำคัญกับ เรื่องทางสังคม แล้วก็มี ปัญหากันมาตั้งแต่มีการเขียนเรื่องสั้นเรื่องแรกว่างั้นเถอะนะเริ่มต้นการเขียนงานร้อยแก้วแนวใหม่ที่ว่าปรากฏอยู่ในหนังสือดรุณวาท สองพันสี่ร้อยสิบเจ็ด แล้วก็มามีปัญหาอีกทีหนึ่งกับสังฆราชในช่วงนั้นก็คือเรื่องสนุกนึกนะฮะเรื่องสนุกนึกของกรมพิชิตปรีชากร ที่บอกว่าเอาเรื่องภายในของวัดบวรนิเวศมาเขียน นะฮะพูดถึงพระที่กำลัง คุยกันว่า จะสึกออกไปแต่งงานอะไรกับสีกาคนนั้นคนนี้อะไรแบบนี้นะฮะนี่คือเรื่องสนุกนึก ซึ่งมันมันเขียนต่อมา หลังจากเรื่องในจิตในใจสนทนากันผมกำลังสรุปว่างานเขียนยุคแรกของไทยตั้งแต่เริ่มต้นเมื่อ สองพันสี่ร้อยสิบเจ็ด นี่นะครับ คือ คือมัน มันเกิดความไม่เข้าใจอะไรบางอย่างก็ไม่ทราบหรือมันเกิดจากความใจแคบของคนในสมัยนั้น หรือเกิดจากการที่ เขาเข้าใจผิดอะไรบางอย่าง มันก็เลยทำให้ไองานเขียนที่เรียกว่า fiction เนี่ยเรื่องแต่งเนี่ยนะฮะเรื่องที่ใช้จินตนาการแม้ว่าจะสมจริงยังไงเนี่ยก็ถูกมองว่า มันเป็นเรื่อง มันเป็นเรื่องที่มีผลกระทบ กับเขานะฮะ เขาไม่เข้าใจคำว่าเรื่องแต่ง เขาไม่เข้าใจคำว่า fiction แล้วหลังจากนั้นเนี่ยผมก็เข้าใจว่าไอ้ลักษณะของของงานเขียนที่ใช้จินตนาการที่เป็น fiction เนี่ยนะมันก็มี มันก็มีรายละเอียดของมันที่ สะท้อนให้เห็นถึง การกระทบกระทั่งระหว่างคนทำงานศิลปะกับคนที่ คอย จะเรียกว่าไง เฝ้าระวังทางวัฒนธรรมอะไรทำนองนี้นะฮะ
อ๋อ
จนป่านนี้ปัญหาตั้งแต่สมัยในจิตกับในใจสนทนาการ สองพันสี่ร้อยสิบเจ็ด ก็ยังอยู่นะฮะ
ครับ ก็ถือ มาพอหลังจากยุคนั้นมันก็มาเป็นยุคที่อาจารย์บรรณาธิการ หนังสือของอาจารย์หลายเล่มก็โดนแบนเหมือนกัน ในในยุคนั้นซึ่ง มันมันมันเกิดปัญหาอะไรอย่างที่อาจารย์บอกคือว่าอ่าเขาไม่เข้าใจในในเรื่องแต่งเรื่องสั้นที่แต่งขึ้นมา